คาม
เป็นดาว
เราอยากยกเลิกพิธีแลกกระดูกของเรากับคามอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเรารู้ว่าคามรักภูผาไง เรารู้มาตลอดเลย ว่าสายตาที่คามมองเรา มันเป็นสายตาที่เอาไว้มองเพื่อน แต่ว่าเราก็เข้าข้างตัวเองอะคาม เราคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราสองคนได้อยู่ด้วยกัน คามก็คงจะรักเราได้แบบ คนรัก ขึ้นมาได้อะ เมื่อคืนเราไปหาคามที่กระท่อมมา
เราขอโทษ
ไม่เป็นไร เราเข้าใจดี เรายินดีกับคามนะ คามได้เจอคนที่คามรักจริงๆแล้วนะ เราไปแล้วนะ ย่าเรียกเราไปกินข้าวอะ บ๊ายบาย